พ่อแม่พี่น้องสบายดีนี่มื้อนี้ข่อยก็อยู่นี่อยู่ที่ บ่อนเขตก่อสร้างการก่อสร้างนี่พี่น้องเอ้ยเรือนพ่อข่อยเองนี่
เด้เอาก้อนโลดเอาก้อนนี่เป็นกุ๊กผ้าโลดก็ได้บ่สะดวกเออ
ก็สิพามาเบิ่งนี่
ฮะ
สะดวกเฮา
เอานะจะเห็ดนะเห็ดนะเห็ดนะ
เออ หาง่ายขึ้นตัวนี้เออเพื่อเฮาเทดินตรงนี้ตาติดทั้งง่ายตัวนี้
อันอันนี้เนี่ย
อ่า
เล็กเนี่ย
เล็กบ่ใส่สอง
นี่ก็สร้างใหญ่เพิ่นมาแนะนำ
ฮะ
เล็กนะ
เออ
เอาอันนี้เป็นกบผ้าบ่ได้แกะเลยติดเลยหักเอาไป
ก็ได้ เออ
ดินก็เอาเข้าเต็มเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
ทางง่าย
แล้วเลยเดี๋ยวนี้เรา
นายใหญ่เพิ่นแนะนำก่อนพี่น้องเอ้ยหรือว่าเป็นเพิ่นเป็นช่างใหญ่ประสบการณ์มาสามสิบปี
เออให้มันแข็งจากกันเอาพวกลง โอ้ยลายลังแล้วเขาเฮ็ดนะ
ช่าง
เล็กตัวนี้ เอา
คอย
ประสบการณ์หลายปีแล้ว
เอาซบเล็กออกมา
สร้างใหญ่เพิ่น
เออคันอยากใส่ก็ได้แต่ว่าได้
ให้ให้มันแข็งตัวนี้นะเฮ้ย
เออได้โคตร
เออซบเล็ก
นี่ค่อยกระยางมะม่วงกัดนี่พี่น้องเอ้ย
อืมก็ได้สิเป็นหยัง
มันออกมา
ค่อยกะกอยปูนมือนี่
แข็งก็ย่างบ่
กอยปูนมา แดดกะฮ้อน
ชกเป็นลูกเป็นคู่เป็นได้นะนี่ชกงอกไป
นี่
เออ
นี่ชื่อนี่ก็บ่ได้
ค้างค่อย
ไหมเบิดแขนก่อน
ลงร่องนี่ชื่อ
ไหมเบิดอะแขน
อืม
ก็ได้
แขนก็ไม่เบิด
เออเฮ็ดหนวดมันชื่อนะ
มาเอาก้อนมาได้ไหม
มันจะบ่ได้ใส่กุพาทั้งนี้เดี๋ยวเรื่องน่ะมันง่ายลื่นกัน
เออเออเอาแบบนี้แหละเออ
โอ้
ได้ได้ได้หนึ่งอีกได้
มันจัง
ก็เป็นงานแหละ
ก๊อกก้อนก๊อกเขาจังบ่ค่อย
ก็ได้เออนี่แหละขังเนาะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยค่อยก็บ่ได้ซอยหยังดอกค่อยก็มายืนเบิ่งซอยเบิ่ง ถือซอยเบิ่งก็ถือว่าได้เวียกหนึงเลยละ คันบ่มีคนเบิ่ง นี่สิฮ้อนเด้นี่แบบบ่มีคนเว้านำ
ประมาณเมื่อกี้มันตั้งใจนี่ถูก
ถ้ามันใส่กุพาหลายทางกันบ่นั่น
ยากอีกนะฮะ ยากอีกก็พา
เออ
ตอกเพ่งๆปังๆ
กี่ปูน
อันนี้มันข้างกับข้าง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 ในทางมัน
ก่อยอีก เฮ้ยว่าก่อยปูนดิ
อยู่แล้วถึงมันสิได้จ้ะ ข้างนอกมันจะงามอยู่แล้วเด้
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ สิพออยู่บ่วะ นี่พี่น้องปูนก็ยังอยู่นี่ ก้อยก็ก้อยอาชัยก้อยปูนมันนี่มาแต่เช้าเติบพอแล้วพี่น้องเลย มาทั้งขุดดินทั้งก้อยปูนพร้อม ค่อยก็ อยากเป็นช่างอยู่แต่เมื่อเฮ็ดเฮือนเจ้าของแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่มีเงินสร้างเถื่อ ก็ต้องรอเก็บเงินก่อน จักผู้ใดละสิเฮ็ดเงินเฮียพอสิให้เก็บ
เก็บหายเหนียวอะไรได้ค่อยหอนแฮะ
ฮอนให้ไป มาคู่มากี่ปืนตัวนึงนะ มันแห้งโพดมากี่ปืน จางโพดแล้ว รอบหน้าต้องใช้เครื่องกัน
เนี่ย จางปูนจางดิ
บ่ เฮาก่อยนี่เฮาต้องใส่ปูน เฮาใส่ปูนหน่อยแล้วมันจางมันบ่เค็ม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สีมือสมัครเล่นเฮาก็บ่ค่อยเป็น ก็เลย เอิ้นนั่นสร้าง สร้างก็เป็นพี่เขยนี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่ นี่นะกี้นี่เบิ่น บอก บอกก็อยู่นี่แหละ เป็นพนักงาน ขนส่ง ปูน หนึ่งมื้อ มามาก่อยก่อยอีกบ่พอน้อง บ่พอนะ ต้องก่อยปูนอีกพี่น้องเอ้ยนี่ต้อง
ต้องฮ้อนที่ซ่า
ใช่ ห่อนดินทรายก่อน นี่อันให้อันห่อนเฮาก็ถือว่าเอาแยง แยงห่อนคันเอาอันอื่นห่อนบ่ได้เลย แม่นห่อนเพียละ มาก่อนเร็ว
ฮ้อนมากเลยนะนี่
มาช่วยหน่อย อ่า
เดี๋ยวเขาตักใส่เอง
นี่ก็นี่น้องชายล่ะ น้อง
ใช่ล่ะ
น้องชายล่ะผู้สาวว่าเผาเท่าใดเทื่อแล้วมันนี่ ป๊บผู้สาวอยู่
เอามาพี่ทำไม คือมาขี้หินโลกนี่นะ
ไม่ลง เอาประมาณ หกบ่วง หรือว่า ห้าบ่วง ห้าบ่วงกี่ เท่าไรแหละ
จะว่วงเลย
สี่ ห้าโอเค มา เออห่อนเปรี้ยว
เอาดิ
ตักปูนแท็กกี้ สี่อัน สี่จอง ตักปูนแท็กซี่จอง โอ้ยอย่าเห็นแห้งเลย
มันง่ายไปปะ มันบ่ได้เต็มเลย
อืม จะเออลงต่ำๆลงต่ำๆเด้อ สองเอาตั้งเสาต้องผสมแบบ เข้มๆพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ว่าสร้างใหญ่เพิ่นตีว่ามันจางโพด ก็ลองชิมเบิ่งก็คือเข้มอยู่ก็จ้ะบ่แม่นเด้อข่อยก็เว้าดินซื่อ
มือกลองอะไรสิสโลปก่อนนะสิถอนให้
มือกล้องบัดฮ้อนว่ะพี่น้องไปให้เป็นมือกล้องบัดฮ้อนให้มาผสมปูนเบิ่งสิบ่ฮ้อนบ่
ลำกลัวเก่าแล้วบัดนี้
ดำกว่าเก่าจังมันบ่มีสิทธิ์ดำกว่าเก่าเลยล่ะ
มันแม่ง
เคยเห็นลิ้นออกจากรถดำบ่ หาวิธีให้มันดำ
ไม่ใช่เนี่ย
ปากแล้วค่ะก็ต้องใส่แขนยาว
ชวน เบิ่ง ง่ายๆ นี่กี้วิธีขลุ่นให้มันเข้ากันอย่างงี้
โอ้ไปอยู่ก่อนเด้ออยู่ห่มกันซะ
ใช่ใช่ ฉันจูงคุ้ยหัว
เออสิ
ไปในตลาดนี่โอ้ยติดตามเด้อได้ แม่น้ำเก๋
เป็นแห้ง
พี่นางโตเราไม่ได้อายเลย เราเป็นคนโหดเด้
เจ้าอายเลยนะ
เป็นแห้งครับ
อายทำไม
เพื่อนถามว่าอะไรเพื่อนถามว่า
เราไปแบกไม้ไงเขาเขาว่า
ดีกว่าแล้วเขาดิ วันนี้ก็ได้หกร้อยบาทอะสองคนโอเค
เฮียนตัดต่อ ว่ามันตัดต่อเนาะ
มันก็มีทุนหรือบ่ได้ได้เห็นยูทูบ ระวังจะตกไปหิวน้ำมาเลย เอากระบวยก็ได้มาแล้วไอ้จิก่อยเลย ไอ้ว่ามันจางอีกนี่ ไปปูนก่อนพี่น้องเลย มาหน่อยหนึ่งก่อนดิ ใช่นี่ ใส่เลย เฮ้ย ก่อยรถพี่น้องมันบดทันเพิ่นคันที่มาไว้ก็ได้
อยากสูตรสายสั่นดิ
ว่าได้พี่ไอ้ฉัดเราเก่งอะไร ใช่แล้วปะนะ
โอ้ยอะไรเบิด
นี่แหละพี่น้อง
พ่อเลยว่าหนามันแล้วปวดเลย
บ่แล้วโพดมันหลาย เอาค่อยก็เป็นวันนี้แหละพี่น้องชีวิตประจำวันเฮ็ดตามได้เมื่อบ้านบ่เฒ่าเฮ็ดเทือนไว้ให้แม่อยู่ อืม โอ้ยเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็อดเอาแล้ว เพื่อจะเป็น คนคือข่อยนี่ไปเป็นช่างก่อสร้างคือสิบ่ได้เนาะพี่น้อง แต่ก็ เฮ็ดเฮือนตัวเองนี่ก็เคยก่ออยู่ปูนตอนเฮ็ดเฮือนอ้าย เอาคู่มาเด้อล่ะเด้อ เอาคู่มาเด้อ ไอ้ตักให้นี่ จางบ่หรือขุ่น โอเค คู่ไม้ปืน คนมาขายเลขเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขาและฉัน เอาคู่มาเมื่อกี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยข้อยก็ก่อปูนไว้ได้เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกันใกล้สิเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิมีทำนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องโทรศัพท์ข่อยมันฮ้อนแฮงแล้ว แล้วก็หลายๆอย่างพ่อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็สิก่อปูนผสมเฮ็ดให้มันแล้วก่อนโอเคบ๊ายบาย